โอ้วันนี้จะเป็นเมนูโปรดของแพมเลยนะคะ เวลาหิวหิวแล้วเป็นซีฟู้ด instant noodle ของเกาหลีนะคะ ซึ่งแพมเลือกยี่ห้อนี้เลยนะคะ ยี่ห้อ Pulmuone นะคะ จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะใช้เส้นที่ไม่ได้เอาไปทอดนะคะ จะเป็นเส้นอบ แล้วก็เป็นเส้นที่ออกหนึบๆนะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ ซุปก็อร่อยนะคะแพมก็เลยเลือกวันนี้ที่ใช้วัตถุดิบหลักจะเป็นหอยนะคะ ซึ่งก็จะมีพวกซีฟู้ดต่างๆอยู่แล้วนะคะ คนทางบ้านอาจจะเลือกเป็นวัตถุดิบอะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งหอยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ทานซีฟู้ดก็ใส่อย่างอื่นก็ได้ก็อร่อยอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ทำร้อนๆนะคะ ต้องระวังนิดนึง เวลากินพวกนี้ต้องกินแบบเสียงดังๆค่ะ หอมน้ำมันงาตอนหลังด้วยค่ะ ต้องใส่ หาซื้อได้ Tops Supermarket แล้วก็ Villa market ค่ะ ลองทำดูนะคะ บ๊ายบาย